จ๊ะนงผณีเผยอุทาหรณ์พ่อบวมสเตียรอยด์ตุ่มแผลขึ้นเต็มตัวหลังสั่งยาไร้อย.กิน จ๊ะนงผณีเผยอุทาหรณ์พ่อบวมสเตียรอยด์ตุ่มแผลขึ้นเต็มตัวหลังสั่งยาไร้อย.กินเองต้องพาไปโรงพยาบาลตอนตี 5เตือนชอบซื้อยาอาหารเสริม ถือเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์สำคัญสำหรับใครที่ชอบซื้อยามารับประทานเองเมื่อนักร้องสาวจ๊ะนงผณีโพสต์คลิปลง TikTok ขณะพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลหลังมีอาการบวมสเตียรอยด์เกิดตุ่มแผลขึ้นตามผิวหนังโดยในคลิปวิดีโอนักร้องสาวเล่าว่าใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ชอบสั่งยาสั่งอาหารเสริมตามทีวีตามวิทยุนะคะดูตัวอย่างนะคะนี่คุณพ่อจ๊ะบวมสเตียรอยด์ที่สำคัญคุณพ่อไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วยเลยขาดโปรตีนด้วยก็จะเป็นหนักหน่อยอันนี้พามาโรงพยาบาลเป็นมา15วันแล้ว จ๊ะไม่เคยรู้เลยจนแม่โทรมาบอกว่าคุณพ่อตัวบวมมากๆนี่ตอนนี้เราก็กำลังรอผลตรวจเลือดจ๊ะพาคุณพ่อมาหาหมอตั้งแต่ 5:30 ไปถึงโรงพยาบาลประมาณ 6:30 ก็รอคุณหมอตรวจแล้วนี่เป็นอาการแบบว่าน้ำไหลออกมาจากแผลระวังใครที่ชอบสั่งอาหารเสริมยาที่ไม่มีอย.ระวังแบบนี้ล่าสุดจ๊ะยังออกมาอัปเดตอาการของคุณพ่อโพสต์คลิปวิดีโอลง TikTok พาไปดูพ่อที่นอนพักผ่อนอยู่ในห้องเผยว่าอันนี้ลดลงบ้างแล้วขาลดลงบ้างแล้วแล้วก็ทานไข่วันละ6ฟองตอนนี้หลับสบายดีนี่ทุกคนพอเข้ามาในห้องเราก็เห็นเลยนี่ค่ะยาแปลกๆนะคะจะต้องมีนะพ่อฉันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องทิ้งแล้วไม่รู้ว่าคือยาอะไรชอบแอบเอามากินเอามาทานส่วนอันนี้เป็นยาที่คุณหมอสั่งยาที่โรงพยาบาลสั่งให้ทานตอนนี้อาการคุณพ่อรวมๆก็คือเพิ่ง2วันที่คุณหมอสั่งให้ทานไข่6ฟองแล้วทานอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็ต้องเดินออกกำลังกายช่วงเช้าประมาณ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงประมาณ 15 นาทีที่จะต้องเดินออกกำลังกายเพื่อให้เจอแสงแดดเพราะว่าคุณพ่อจะเป็นโรคสะเก็ดเงินด้วยอันนี้ก็บวมลดน้อยลงแล้วทานน้ำวันละ2 ลิตรเป็นอย่างต่ำแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอใครที่มีพ่อแม่ปู่ย่าสั่งอาหารไม่มีอย.ไม่ว่าทางไหนก็ให้ดูคลิปนี้